เหรียญสองสองเหรียญที่ระลึกนะคะสองวาระนี้นะคะ เป็นความหมายนะคะ เป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของประเทศไทยอย่างดีเลยนะคะ อย่างภาพอีกเหรียญหนึ่งก็เป็นภาพแรกนาขวัญนะคะ พระจดจดพระนางคันแรกนาขวัญใช่ไหมคะเหรียญหนึ่งและอีกเหรียญหนึ่งก็คือวันอาหารโลกใช่ไหมคะเหรียญเนี่ยค่ะวันอาหารโลกเหรียญวันอาหารโลกเห็นไหมคะก็คือความอุดมสมบูรณ์น่ะนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ วันอาหารโลกมีเห็นไหมคะมีปลา มีข้าว มีสับปะรดในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนั่นเองนะคะ ดูแล้วโหความหมายนะคะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ คือเหรียญนี้เอ่อเหมาะสำหรับเวลาคนที่เขาเรียกขวัญข้าวอะค่ะเขาจะนำเหรียญนี้ไปไปทำพิธีเรียกขวัญข้าวนะคะเห็นไหมคะ เพราะว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว แล้วก็เป็นภาพในหลวงกับพระราชินีสวยงามมากเลยนะคะ อีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญอ่าไหนล่ะ ที่ป้านาจะให้ดูอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหา